สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Saint Seiya Meteor Shining เกมมือถือ Idle จาก Saint Seiya ตัวเกมเป็นแนวนอนนะครับผมเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมทั้ง สอง ระบบนะ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ใน store ไทยครับผม ตัวเกมนะผมแรกๆนะครับก็จะเป็นภาษาจีนนะครับผมอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วครับ มีภาษาอังกฤษเข้ามาแล้ว วันนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ด แจก tier ตัวละครที่ควรรีหา และตัวละครที่ควรปั้นนะครับ และวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน อันดับแรกครับผมให้เรามาเปลี่ยนภาษาของตัวเกมก่อนนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมที่โหลดมาเล่นใหม่ๆนะ จะเป็นภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษากดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ Setting ขวามือสุดเลยครับผม แล้วเราก็จะเจอปุ่มเปลี่ยนภาษาแบบของผมเลยนะครับผมแบบนี้นะปกติมันจะเป็นภาษาจีนนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแบบของผมเลยนะครับแล้วก็กด confirm นะ แล้วก็ตัวเกมก็จะ restart นะครับ แล้วตัวเกมของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ต่อไปวิธีกรอกโค้ดของผมกดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ซ้ายมือของผมเขียนว่า redeem ตรงนี้นะครับให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะ พอเรากรอกโค้ดเสร็จกดไปที่ confirm ปุ่มด้านล่างเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น tier ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier เอส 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 นะครับ ก็จะมี สี่ ตัวนะครับผมนะหายากนะครับ สี่ ตัวนี้นะครับผมถ้าใครมีก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ใช้เล่นยันจบเกมหรือว่า end game ได้เลยนะครับ สี่ ตัวนี้นะ ปั้นใช้ยาวๆนะครับผม เก่งทุกตัวนะ ต่อไป tier เอส เอส นะครับ อ่าสี่ตัวนี้ก็เก่งนะครับผม ถ้าใครมีก็ปั้นไว้เล่นยาวๆนะครับผม เล่นได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะครับ ต่อไป tier S นะครับ เก่งพอใช้ได้นะครับผม เล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะ ถ้าใครจะหาจริงๆผมแนะนำตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ tier S นะครับอ่าในส่วนของ tier A นะครับ ถึง C นะ พวกนี้ผมจะใช้ได้ดีตอนต้นเกมนะครับ เล่นถึงกลางเกมหรือว่าท้ายเกมนะผมปั้นไปต่อไม่ไหวนะครับผม ถ้าใครจะรีหาจริงๆนะครับผมผมแนะนำให้รีหา tier เอส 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 แล้วก็ tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับ อ่าสาม tier นี้ครับผม แนะนำให้รีหาแล้วก็ปั้นใช้ยาวๆนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับผมต้องสุ่มให้ได้ตัวซ้ำนะครับ เพื่อเอามาอัพดาวนะอ่าถ้าตัวไหน สุ่มได้ตัวเดียวนะครับผมมันปั้นต่อไม่ค่อยไหวนะอันนี้ผมพูดตามความจริงนะครับผมหลังจากที่ได้เล่นมานะครับผมเกมแนวนี้มันต้องหาตัวซ้ำนะครับเพื่อไปอัพดาวนะครับผมเพื่อให้ตัวละครเก่งขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลนะครับ อ่าผมลืมบอก tier A นะครับเราจะได้ตัวฟรีนะครับตัวสุดท้ายนะ ไอหัวเขียวๆท้ายสุดนะครับผม ตัวนี้สิบ roll แรกนะครับผมตัวเกมมันจะล็อกนะได้ทุก ไอ ดี นะครับผมอ่ะผมลองรีดูแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะแต่ต้องหาตัวซ้ำนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ต่อไปครับควรรี ไอ ดี ตอนไหนใช่ไหมครับ อ่าพอเราเล่นถึงบทที่สองขีดสิบสามแล้วนะครับไม่ต้องเล่นต่อนะครับกดย้อนกลับออกมาเลยนะครับ หรือว่าตัวละครหลักของเราเลเวลสิบเอ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ให้เราไปกรอกโค้ดนะครับผมตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับ เราจะได้ตัวสุ่มกาชานะครับผมมาสิบใบนะครับแล้วก็ตัวเกมจะแจกอีกสิบใบนะครับรวมแล้วเป็นยี่สิบใบหรือว่ายี่สิบ roll นะแล้วก็ให้เราเข้ามาที่ summon นะครับผมหรือว่าสุ่มกาชานะครับ เราก็จะได้ตัวสุ่มกาชาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ใบนะครับ ตู้สุ่มกาชาเกมนี้ก็จะมีสี่ตู้นะครับตู้แรกก็จะได้จาก การส่งของขวัญหรือว่ารับของขวัญจากเพื่อนนะครับตู้ที่สองก็ตู้ปกตินะครับ ตู้ที่สามก็ Advanced Summon นะครับผมเป็นตู้ขั้นสูงนะ ตู้ที่สี่ก็ตู้ Special นะครับ ตู้นี้ครับผมเราสามารถเลือกธาตุได้ด้วยนะครับ อ่าดูอัตรา drop ตัวละครได้เลยผมตามนี้เลยนะครับ แต่ใบสุ่มกาชานะผมอาจจะหายากหน่อยนะครับสำหรับตู้ Special นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามา สุ่มยี่สิบ roll ของเรานะครับผมว่าจะได้ตัวละครตามที่ต้องการไหมนะครับอ่าดูอัตรา drop ได้เลยนะครับตัวละครสีส้มนะผมอัตรา drop นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสีม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสีฟ้า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับผม ยี่สิบ roll นะ อ่าสิบ roll แรกก็มันจะล็อกตัวละครตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะครับผม tier A นะตัวนี้นะครับ อ่าได้ทุก ไอ ดี นะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นสิบ roll ตัวนี้ครับผมจะได้ตัวอะไร มิโรนะครับผม ก็ได้อยู่นะอยู่ที่ tier S นะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับ อ่าก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เมื่อเราสุ่มกาชาแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับ รีไอดีครับผม วิธีรีไอดีกดออกเข้าเกมใหม่ครับ พอเราเข้าเกมใหม่แล้วนะครับผมให้เรากดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับวิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาสมัครบัญชีใหม่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ยังมีไม่เยอะนะครับให้เรากดเลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ครับผมที่เราต้องการจะเล่นนะ แล้วก็ให้เราเข้าไปเล่นจนถึงบทสองขีดสิบสามนะครับผมหรือว่าให้ตัวละครหลักของเราเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ให้เรากรอกโค้ดตามที่ผมบอก แล้วเราก็จะได้ตัวสุ่มกาชามา ยี่สิบ ใบหรือว่า ยี่สิบ roll นะครับผม รวมกับตัวเกมแจกอีก สิบ ใบนะครับ เป็น ยี่สิบ roll นะ แล้วก็ให้เราไปสุ่มนะครับ ให้ได้ตัวละครตามที่ต้องการนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็รีไอดีใหม่ครับ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผม ง่ายๆ แค่นั้นจบครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน เกม Saint Seiya Meteor Shining นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอเล่นเกม Saint Seiya Meteor Shining อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
すべて無に帰するのです。
五山竜飛翔。宝翼転送。
すべて無に帰するのです。
五山竜飛翔スカーレットニードル。
すべて無に帰するのです。